วันนี้เราได้มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกุย บรรยากาศเขาโอเคนะครับ ลองมาชิมกันดูได้นะครับ
นะ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อ่ะ
อืม
ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกุยเตี๋ยวนะครับเตี๋ยวกุยนะครับ ที่ต้นกระถินนะครับตรงข้ามปั๊มพีทีนะครับต้นกระถินสำโรงนะครับ เดี๋ยว เปิดเก้าโมงเช้า ห้องเฮ้ยห้องเดี๋ยว
สวัสดีคร
นี่เมันูอยู่นี่อะไร
บ
เมนู ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่แหละ
อ่ะ
ต้มยำเนี่ย นะครับเมนูของ เดี๋ยวเราก็ได้เฮ้ยตรงนั้นเหมาะเลย บรรยากาศรอบๆเอาก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะครับเพื่อน นะมีด้านหลังด้วยมีมีข้างบนเป็นไรครับ เป็น มีชมวิวได้กินข้างบนได้แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปก็ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราตรงนี้เรานั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับโอเค
ขึ้นไปดูนะ
เฮ้ยตรงนี้เหมาะเลย นะครับ มีบ่อน้ำข้างหลังด้วยโอ้โหบรรยากาศดีมากกินก๋วยเตี๋ยวดูกระจกด้วยนะ สมุนไพรชาเย็นโอเลี้ยงนะครับเอาโอเลี้ยงครับ ครับ อ่าได้ครับ
อืม
นี่ใบรายการอย่างนี้นะฮะอ๋อเขียนอย่างนี้เลย นะครับนี่กับเมนูตามนี้เลยเดี๋ยวเอานี้ เรามาทานก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะครับเดี๋ยวกุยอ่าเริ่มเลย เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะครับว่ามีอะไรบ้าง
นะครับ ร้านจัด ได้สวยหรูเลยนะครับ อ่า แล้วแต่คนชอบโซนไหนโซนไหนครับโอ้ตรงนี้มีเครื่องสารด้วยจำหน่ายด้วยเปล่า
อ่ามีเครื่องสารจำหน่าย
นี่ครับ นี่โชว์
โอเลี้ยงไง
นะครับ นะคันนี้โบราณคลาสสิกของแท้
ครับ ของแท้ครับโมเดล
อ่า อ่าไป
สวยงาม อ่ะ
น้าขึ้นดิ ให้ผมขึ้นใช่ไหม
เออแล้วถ่ายลงมาไง
<laughs> อ่าได้ได้ได้ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นก่อนแล้วก็ถ่ายหน้าตามเดินขึ้นมานะ
อ่ะ
อ่ะ action ขึ้นมาเลย อ๋อเป็นที่นั่งชมวิว นั่งกินเหล้าตอนเย็นเหมาะนะ
นะเขาขายก๋วยเตี๋ยว
ท่าน <laughs> นั่งจิบชาตอนเย็นเหมาะเลยนะ
อ๋อ
นะดูวิว
พระอาทิตย์ตกทางนู้นมีภูเขา
ใช่แต่ ทางนู้นมากกว่านู่น ถ้าตกทางนู้น
อ๋อนี่ดูแดดแดด
ก็ ดูกระถินด้วย ตรงนี้มันบังพอดีอะบังเข่าอะแต่พอเห็นบ้าง แต่เราอากาศดีมากตอนเนี้ยตอนตอนนี้นะ นะโชว์รูมรถหรู
นี่ครับ เรามีโชว์รูมรถหรูให้ท่านเลือก
นะ อยากได้รถหรูก็ไปหาป่าน้องพระรามสองที่บางยาวได้
ได้ครับร้านนาฬิกาป่าน้อง
อ่ามีรถหรูคันละสิบบาท <laughs> อันนี้คือน้ำ อันนี้โอเลี้ยงของผม นะครับอันนั้นคือชา อ่าครับฟองเลยเนี่ยโอ้โหน่าทานมาก
โอเค มาได้ครับ อ่า มาแล้ว
อ๋อนี่เกี๊ยวก่อนนะไม่กินก๋วยเตี๋ยวครับ
กินเล่นค่ะ
กินเล่นนะครับโอเค
จริงๆเลยไม่ได้เหรอ
<laughs>
อันนั้นเส้นเล็กซี่โครง
โอ้โหน่าทานมากเลย อันนี้เป็นเส้นเล็กซี่โครงหมูนะครับนะอันนี้เป็นซี่โครงหมูแล้วก็ มีเป็นต้มต้มยำนะ นะครับต้มยำเส้นเล็กซี่โครงหมู นะ นี่ก็มีไข่นะครับให้ เอฟ ซี ดูจัดหน้าตาหน้ารับประทานมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาปรุงรับประทานกัน
บะหมี่ใช่
อันนี้เป็นบะหมี่นะครับต้มยำนี่ อ่ะเดี๋ยวผมมาลองชิมน้ำก่อนนะก่อนอื่นต้องชิมน้ำก่อน
ใช่
เราจะได้รู้รสชาติที่เราต้องการ นะครับ ผมชอบหวาน นะครับ น้ำจะมันเปรี้ยวๆนิดหนึ่งหวาน
คนคุยครับคนคุย
ครับ
คนคุยครับหวานไว้ก่อน
เพราะว่ามันเป็นต้มยำนะครับ ก็พิกัดนะครับก็อยู่ ถ้ามาจากทางกุยก็ไปยูเทิร์นที่ สำโรงนะครับมาได้ประมาณสักโลหนึ่งก็จะตรงอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยปั๊มพีทีนะครับสีเขียวๆนั่นนะ ส่วนถ้ามาทางไร่ใหม่ก็เลยสำโรงมาลงมากุยนะ ก็ ปั๊มพีทีตรงข้าม นะครับ อือหือ อือหือ อืม
อืม หมูหมักนุ่ม
อร่อย นุ่ม คือเดี๋ยวผมบอกนะ คือ พอมามาเนี่ยเราจะเอามา อ่าเขาปรุงแต่งมาเปรี้ยวๆนะเพราะไม่ต้องหยำนะพอใส่น้ำตาลปุ๊บมันเข้าที่เลย จะเข้าที่เลยครับอร่อยเลย นะครับ อร่อยครับ นุ่มไหมนะ
นุ่มนุ่มนุ่ม น้ำปลาไม่ต้องแตะเลย
อีกหนึ่งตัวเลือก ของเมืองกุย กุยบุรีรัก กุยบุรีที่รักรายงาน โอเคตอนนี้เรากินเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับก็ทางร้านก็ใจดีมากนะครับให้ลูกฮอปปิด มารับประทานครับแล้วก็อะไรนะ อันนี้คือ อะไรกวนนี่นะครับเป็นเป็นพวก
สับรถกวน
สับปะรดกวนอันนี้อะไรกวนก็ไม่รู้นี่ฮะ นี่ประมาณนี้เลย นะเป็นผลไม้กวนอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้คือสับปะรดนะครับก็ขอขอบคุณทางร้านมากเลยนะครับ
ครับ อย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาแวะมาชมบรรยากาศ
อ่ะ
ชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
อ่ะไม่กล้วยคนละลูก
โอ้โหมะขวิดครับ
คนละอัน
เดี๋ยวนี้หากินยากนะครับ
มะขวิดมะขวิดหายากมากเมื่อก่อนต้นเนี้ยนะฮะถ้าวังยาวจะมีต้นเดียวบ้านพระครูครับมีต้นเดียวตอนนี้เด็กผมไปสอยกินกัน โรงเรียนวังยาวจะมีทุกอย่างไม้โบราณนะต้นมะขวิดต้นอิงจันอะไรสมัยก่อนนะต้นเนี้ยเด็กๆชอบไปเอากินกันมันจะเหมือนหัวกะโหลกพามาเหมือนหัวกะโหลกคนนะแล้วตักกะโหลกลิงเนี่ย
มันสมอง
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผม